รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วัตถุประสงค์นะครับของงานในวันนี้นะครับ ก็ผมเองนะครับดร.รัฐการวิชิตดิตนะฮะก็ เป็นที่ปรึกษาของทางสมาคมนะครับก็แล้วก็มาจากกระทรวงการคลังแล้วก็เป็นอดีตกรรมาธิการของวุฒิสภาด้วยนะครับ
ได้ครับไม่มีปัญหาเราต้องการความเก่งของท่าน เพื่อไปแชร์ในการช่วยพิจารณาเรื่องอื่นๆด้วย เพราะว่าคนที่ทำอยู่แต่ในเรื่องเดียวเรื่องซ้ำๆอยู่นั่นนะครับก็คิดไม่ออกแล้วครับว่ามีอะไรที่มัน ผิดพลาดหรือการจะเดินทางไปข้างหน้าใหม่ๆอย่างไรเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ตรงนี้เราต้องการคนที่มีจิตใจเหมือนกัน นะครับความรู้ที่แตกต่างกัน นะครับ แต่มาขบคิดปัญหาต่างๆด้วย ศักยภาพของตัวเองนะครับนี่คือสิ่งที่มุ่งหวังนะครับ
แล้วก็ ในเรื่องนี้นะ ตอนนั้น ตอนที่เราเริ่มก่อตั้งมาใหม่ๆเนี่ย มันก็มีหลายเรื่องที่จะต้องทำ แต่อันหนึ่งที่คุณสวรรค์ กับพวกเรา นะฮะ เห็นว่าสำคัญที่สุด คนหนึ่งในช่วงนั้น นะครับ แล้วก็ จะแสดงความยินดีนะครับ ด้วยการมอบโล่ เป็นพิธีเล็กๆน้อยๆและขอให้ทุกคน ปรบมือ
ผมขออนุญาตนะครับผมสาธิตปรัชญาริยกุลนะครับเลขาธิการและผู้อำนวยการสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับ ขออนุญาต กล่าวถึงคุณสวรรค์สักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะมอบนะครับก็วันนี้เราได้เตรียมโล่ อื่นๆมาด้วยนะครับก็มอบไว้เพื่อเป็นเกียรตินะครับแด่คุณสวรรค์แสงบัลลังก์นะครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ 31 ปีการก่อตั้งสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับ และในที่ประชุม ใหญ่สามัญประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2568 นะครับที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ในการมอบโล่เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณสวรรค์นะครับคุณสวรรค์นะครับซึ่งเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและยกระดับการป้องกันการทารุณกรรมและการจริยภาพสัตว์ ในหลากหลายมิติของประเทศไทย เนื่องจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในการเป็นผู้ประสานงานองค์การศาสนาและสันติภาพแห่งโลก สังกัดองค์การสหประชาชาติและรองผู้อำนวยการและหัวหน้า การรณรงค์ต่อต้านการค้าสัตว์ป่าและ พืช ป่าที่ผิดกฎหมายนะครับองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกหรือ WWF สาขาประเทศไทยนะครับในปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2555 คุณสวรรค์แสงบัลลังก์ดำรงตำแหน่งเลขาธิการและผู้อำนวยการสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทยที่สร้างคุณูปการอย่างยิ่งต่อการป้องกันการทารุณกรรมและการจัดภาพสัตว์ของประเทศไทยสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นที่ประจักษ์ต่อไปขอให้ที่ประชุมช่วยตบมือให้ท่านหน่อยครับผม
ดังนั้นเนี่ยพอเราดูกันเนี่ยในประเด็นความขัดแย้งเนี่ย บางกรณีเนี่ยเกิดมานานแล้ว แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาในแต่ละระดับที่แตกต่างกัน อย่างผมยกตัวอย่างกรณีของลิงที่ลพบุรี ก็มีการแก้ปัญหากันมานานเหมือนกัน กรณีช้างป่าก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาในระดับชาติก็ว่าได้ เพราะว่าอะไรมีการผลักดันในระดับนโยบายจนกระทั่งมีการ จัดตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาช้างป่าระดับชาติได้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันทางสภาเขาก็ให้ความสำคัญ และมีการตั้งคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาช้างป่า อันนี้พูดถึงสเกลที่เป็นสเกลใหญ่ๆ มันก็ถูกผลักดันมาอยู่ในระดับชาติตรงนี้ได้ละ แล้วก็มีการทำงานกันมาในด้านนโยบายอย่างเช่นว่าการเยียวยาเมื่อก่อนมันได้เงินน้อยนะก็ประกาศเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่อุบัติภัยจนกระทั่งผลักดันมาเพิ่งประกาศออกมาเมื่อเดือนมิถุนายนนี้เองที่ว่ากรมอุทยานจะต้อง เพิ่มเงินการเยียวยาขึ้นอันนี้ก็เป็นการผลักดันในด้านนโยบายและลักษณะนี้เป็นต้นผลักดันไม่ได้ก็คือที่เราคุยกันเยอะเมื่อวานก็คือในเรื่องงบประมาณ อย่างกรณีช้างป่า กรมอุทยานเขาก็บอกว่าผมขอไป100คุณให้ผมแค่ 40% 50% นอกนั้นคุณตัดหมดมันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ติดอยู่ตรงนี้ ดังนั้นผมเลยเสนอว่า สเกลของประเด็นเนี่ยมันอาจจะเป็นสเกลในระดับชาติ อย่างเช่นกรณีช้างป่าแต่เป็นสเกลระดับพื้นที่อาจจะเป็นกรณีบางขุนเทียนอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นการเคลื่อนงานการอะไรมันก็จะทำในรูปแบบแตกต่างกัน ถ้าเป็นสเกลระดับชาติก็อาจจะพูดถึงเรื่องนโยบายได้อะไรได้ตรงนี้นะครับ
เจ้าป่าก็คือช้างพลายกลายมาเป็นช้างทรง มีความกตัญญูยิ่งมีความเสียสละ มีความมุมานะและความกล้าหาญชาญชัย ออกตามหาบิดาผู้คงสาบสูญหายไป จนชีวิตเติบใหญ่ได้แทนพระคุณแผ่นดิน ช้างช้างช้างการด้วยช้างช้างเชี่ยวชาญศึกรบทัพปราบศัตรูไม่หวั่นเกรงผู้ใด ช้างช้างช้างการกล้วยช้างช้างพระองค์ดำนำชัยในสงครามยุทธหัตถี
หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศ สื่อกลางเพื่อปวงชนชาวไทย